ร้านนี้แบบว่าคนไม่มีไม่มีตังค์ไม่ให้เข้านะฮะ ต้องมี member ฮะ
อ๋อเป็น member เหรอครับ
ต้องมี member ต้องมีบัตรเป็นสมาชิก
มีบัตร
โอ้ไม่ไม่ยากหรอกมั้ง
ฮะ อ๋อเข้าได้เลยครับผม
เข้าได้นะ
ครับผมเข้าได้อย่างนี้โอ้ยอย่างนี้ผ่านตลอดเลยครับผม
อ่ะวันนี้มึงไม่ได้ขายผักเลย เลิกแล้วเหรอสภาพเสื้อผ้ามึงไม่น่ามาเที่ยวร้านอย่างนี้เลย
อันนี้เป็น member เนี่ยเนี่ยกินบ้างเนี่ย
เคลียร์โต๊ะดิ
โอ้
เอานั่งนี่ก็ได้ไหม
ครับผมเชิญครับท่านครับ
ไม่ได้เว้ย
ขอแก้วใหม่ดิ
แก้วใหม่นะฮะผม
อืม
เอาออเดิร์ฟก่อนไหมครับผม
เอาเริ่มคืออะไร
ถั่วหลอกลวงครับ
ถั่วหลอกลวงคือถั่วอะไร
ถั่วหลอกลวง
ถั่วต้มครับ
มีเมนูไหม
เมียงูเหรอฮะ
เมียงูเอามาหาป้าหรือเมียงู
มีโชว์เหรอ
ไอ้ยุคนี้มันยังมีเมียงูอยู่เลย
เอาถั่วน้ำลายไหลไหมครับ
ถั่วอะไรถั่วน้ำลายไหล
ถั่วปากอ้า
เอาเมนูแนะนำเป็นอาหารมีอะไรบ้างไหม
ต้มยำไก่บ้าน
เจ้าไก่บ้าน
ไก่บ้านบ้านไหนอะ
ครับจะเอา ก็เอาบ้านกี่ชั้นสองชั้นสามชั้นได้หมดเลยฮะ ได้เลยฮะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ประจวบครับผม
ประจวบนามสกุลอะไรครับ
แหม่กลัวจะหัวเราะกันนะครับ
ไม่ไม่ไม่
ชื่อไม่ไม่หัวเราะหรอกคนชื่อประจวบ
ครับครับ
ไม่ต้อง
ก็เยอะแยะ
เออไม่
ฮะ
นามสกุลนามสกุลทำไมมันนามสกุลมันเชยหรือไงถึงคุณจะหัวเราะ
ต้องอายหรอก
กลัวกลัวคนจำขำฮะ
ไม่ไม่ไม่ประจวบนามสกุลอะไรครับ
คีรีขันธ์ครับ
เรากลัวคนขำ
อ๋อกลัวคนขำ
ครับผม
คีรีขันธ์กลัวกลัวคนขำใช่ไหม
ครับผมคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์
ครับผม
คุณพ่อนะฮะ
คุณพ่อประมาณ
คุณแม่
ประสานครับผม
พี่ชาย
ประสบครับ
พี่ชายประสบประสบอะไรครับ
ครับผม อุบัติเหตุครับ อาหารแนะนำครับไอไอไอเหรอฮะ
เออ
ไอครับผม
ไอทานนี่แหละครับ
ไอ
อะไรฮะ
สุธิราชแดนซิ่งครับผม
สุธิราชแดนซิ่งคืออะไรครับ
กุ้งเต้นครับผม มันจะคล่องคอครับ
อ๋อ
มะนาวจะทำให้คล่องคอครับ
อันนี้คือสุธิราชแดนแดนซิ่ง
ครับผม
อะไรแปลกๆมีแปลกๆอีก
แปลกๆก็มีต้มยำเพื่อนเยอะครับ
ต้มยำอะไรครับ
ต้มยำรวมมิตรครับผม
เอาเอาไอ้นี่มากินดีกว่า
อะไรครับ
อะไร
แกงหนึ่งสองสามอ่ะ
แกงอะไรหนึ่งสองสาม
แกงเลียงอ่ะ
อ๋อ
ตาพี่แล้ว
มีอะไรอีกไหม
อาหารหวานไหมฮะ
ของหวานเหรอ
หวาน
ครับผม
อะไร
คาราบาวไหมครับ
เฮ้ย
คาราบาว
คาราบาวของหวานได้ไง
เพลงเนี่ยเหรอ
บัวลอยครับผมเอาไหมฮะ ไม่ได้ซื้อขวดไง
แสดงว่าคุณเป็นคนชอบวงคาราบาวเนี่ย
ชอบมากเลยครับ
ชอบเพลงอะไรของคาราบาวที่สุดอะ
ชอบเพลงหนึ่งที่พูดถึงผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องสายตาครับ
มีปัญหาสายตาเพลงคาราบาวเหรอ
ครับผม คุณเทลลี่ร้องไว้
ชื่อ
ยายสำอางเปล่า
ไม่ใช่คุณเทลลี่ร้องไว้
ที่ได้ร้องไว้มีเพลงเกี่ยวกับปัญหาทางสายตา
ผู้หญิงคนหนึ่งครับผม
ชื่อเพลงอะไร
นางงามต้อกระจกครับ
มี
อย่าเพิ่งไปไหน เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
มีแต่
เพิ่งไปไหนกูจะยังจะไม่สั่งอะไรตอนนี้หรอกเล่นไปเรื่อยก่อน
นางงามต้อกระจก
นะครับถ้ากระจกเอางี้ขอ เอาคอมมาดูหน่อยดิ
เอาคอมเหรอฮะ
เอาเล่นเล่นคอมหน่อย
ครับผม
อุ้ยอันตรายนะ เอาคอม
ไม่ใช่ครับเอามาใช้งานครับผมเออร้านนี้สนุกดีว่ะ
อ๋อ รุ่นนี้ต้องนั่งฝั่งเนี้ยครับ
ทำไมอ่ะ
เลยครับ
เพราะว่าจอนไปทางเนี้ยฮะ
ไม่ใช่หรอก แค่มึงหันกลับมามันก็มาทางนี้แล้ว
ช่วยช่วยยกโต๊ะหนะฮะ
ครับผม
ทางด้านนู้น
มันมันไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผม
คุณอาจิน
มาครับ
คุณอาจงค่ะ
ผม ผมแตงโมครับ
แตงโม
ผมแตงโมครับผม
อ๋อค่ะ
เอะแล้วข้อมูล
อ๋อ มาแล้วค่ะ
ครับผม
ผู้ชายหน้าตาดี
เหรอ
ช่วยเช็คหน่อยนะคะ
อืม
คุณนาทีค่ะ
นาที
คุณนาที
นาทีค่ะ
นี่แฟนคุณเหรอครับ
ค่ะ แฟนค่ะ แต่งงานกันอยู่หกปีแล้วค่ะ
คือ ผมว่าหน้าตาเขาไม่น่าเป็นคนเจ้าชู้นะฮะ เอ๊ะผมเคยเห็นเขาที่บางปรากฏนะ
คนละคนค่ะ
เหรอครับ
เชื่อกูเถอะค่ะ
สั่งอาหารไหมครับ
คะโอ้กินมาจากบ้านแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ๋อได้ครับ
เขาเป็นคนที่ดูเหมือนจะรัก
เอ๊ะแล้ว
ดูเหมือนจะรักลูกรักเมีย
ดูจากหน้าตาโงเห็งเขาแล้วเขาไม่น่าเป็นคนแบบนั้นเลยนะมีน้ำอะไรมั่ง
รับน้ำไหมฮะ ก็เป็นพวกน้ำสมุนไพรครับ
เอาน้ำสมุนไพรน้ำอะไรครับ
มีน้ำมะกรูด น้ำมะกรูดคั้นนะฮะ แล้วก็มะขามพวกนี้ฮะ
ไปนะครับไปไป โอเค ไปชักอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงเรื่อยหาข้อมูลกันนะครับ
คุณแตงโมนะคะ
ครับผมแตงโมครับนี่แตงไทยครับผม
โอ้แตงไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คุณอะไรนะครับ
ผมประจวบครับเกือบไม่ทันครับ
ครับ คุณประโจทย์นะครับ
ประจวบ
ครับผม
เออคุณพ่อนะฮะ
ประสานครับ
ประมาณไม่ใช่เหรอ
ประมาณครับคุณแม่ประสาน
ผมไม่ประสาน
ครับผม
แล้วพี่ชายอ่ะ
ประสบ
ประสบอะไร
อุบัติเหตุครับ
เหมือนเขากำลังกินอยู่
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
โชคดีนะคะ.